ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับรายการอาจารย์สั่งงานใน อี พี ที่สามกันแล้วนะครับผม โดยใน อี พี นี้เราก็จะพามาดูงานศิลป์ที่จัดในห้องนอนกันเลยนะ จัดในห้องนอนกันเลยอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้ว โดยนี่ก็เป็นหนึ่งในส่วนของงาน BANGKOK Design Week นะครับ ซึ่งงานนี้ก็จัดอยู่ในทั่วกรุงเทพเลยนะ ส่วนสถานที่จัดที่ผมจะพาทุกคนไปดูก็คือ Left Forest สาทรวงเวียนใหญ่นะครับ ซึ่งลงจาก บี ที เอส มาเดินเข้าซอยก็เจอเลยนะ ง่ายมาก ส่วนบรรยากาศข้างในงานจะมีอะไรแล้วเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยครับ
Everybody get up on your feet now. Everybody, everybody.
ของส่วนใหญ่ในงานนี้ก็จะเป็นจำพวกของทำมือเช่นกระเป๋าหนังอะไรพวกนี้นะครับ แต่ก็มีงานประเภทอื่นด้วยเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการจัดดอกไม้ พวกเสื้อผ้า แล้วก็พวกงานวาดเหมือนกันนะครับผม ต่อไปก็จะเข้าช่วงงานที่ผมชอบนะครับ เราก็จะไปดูกันเลยว่างานที่ผมชอบนั้นมันเป็นยังไงอ่ะ โดยผลงานนี้นะครับ เป็นผลงานที่ทำร่วมกันระหว่างน้องติงติงกับน้องจิโต้นะครับ ซึ่งถามว่าทำไมผมถึงชอบผลงานนี้ แล้วก็ผมมองว่าผลงานนี้นะครับ เต็มไปด้วยความสนุกสนานแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์นะครับ ของการออกแบบเมืองประเทศไทย จินตนาการของเราน้องๆนะครับ ซึ่งผลงานนี้ก็เต็มไปด้วยจินตนาการมากมายเลยนะครับสำหรับผู้ใหญ่หลายๆคนนะครับ จินตนาการหรือความสนุกสนานมันค่อนข้างที่จะหายลงไปเรื่อยๆนะครับ พอเวลาเราได้เห็นผลงานนี้แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเมื่อสมัยก่อนนะครับ ตอนที่เรายังเป็นเด็กที่ไร้เดียงสา เราเต็มไปด้วยจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์และความสนุกสนานมากเลยนะครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงชอบงานนี้มากนะครับ นอกจากจินตนาการแล้วนะครับ ก็จะมีการใส่ลวดลายที่จะทำให้เห็นเลยว่าครึ่งหนึ่งมีความเข้มข้นสูงนะครับ อีกครึ่งหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะมีความขาวแล้วเบาบางมากกว่านะ พอผมเห็นแล้วมันก็ทำให้ผมนึกถึงหยินหยางเลยนะครับ อ่า โดยผมก็รู้สึกเสียดายมากเลยนะครับ ที่ผมไม่ได้มีเวลาอยู่จนถึงตอนเย็น ซึ่งในตอนเย็นนี้ก็ยังมีผู้งานจัดไฟหรือแสงสีเสียงอีกนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่สนใจจะมาดูงานศิลป์ในเทศกาล BANGKOK Design Week นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้พวกคุณเข้าไป search ดูเลยนะครับ ว่าในเทศกาลนี้มีสถานที่ไหนจัดหรือร่วมงานบ้าง ก็ไปตามรอยกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมเป็นฟันกันนอนนะครับ สวัสดีครับ
Everybody get up on your feet now.